สวัสดีครับผมพายเมชิน Channel PMC ครับผม ตั้งแต่ขนย้ายมานะครับผมจากหน้างานใกล้ๆกับกระทรวงพาณิชย์นนทบุรีนะครับผมก็ มาลงไว้ที่อาณาจักรเซกเมนต์เนี่ยนะครับผม เป็นบริษัท อีกที่หนึ่งของ บริษัทผมทำงานอยู่นะครับผม เนี่ยครับ วันนี้ผมก็ มารับสีนะครับผมแล้วก็ รายงานซ่อมกระบอก ตีนข้างไปนะครับผม นะครับผมก็รับสีกันนะครับผมวันนี้ น้ำหมดถังก่อนนะครับผมก็รอนะครับพรุ่งนี้มาใหม่นะครับผม หายไปหลายตอนเลยนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายลงนะครับผมทำงานนะครับ ก็ยุ่งนะครับวิ่งนู่นวิ่งนี่ เยอะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาส ถ่ายวิดีโอ เพื่อ ให้ท่านผู้ชม ได้รับความรู้จากคลิปนะครับผม รับสีนะครับก็เอี่ยมนะครับผมหลังจากไม่ได้รับสีนานนะครับนานมากแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำสักทีนะครับ เพราะว่าเหตุผลต้องรับสีจะได้เข้างาน safety 100%นะครับผมที่ นิคมโรจนะนะครับผม ก่อสร้าง factory ครับผมเป็นเข็ม สปันครับเป็นเข็มกลม300มิลลิเมตรนะครับผมหรือว่า30นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆเครื่องใหญ่นะครับ ใกล้เครื่องใหญ่นะครับผม เนี่ยครับผมอาณาจักรเซกเมนต์ครับ เมื่อวานนี้ก็มาเอา คานไปเกือบ20คันรถนะครับ20เทรลเลอร์นะครับผม นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่องสายอาชีพครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม นะครับ ทางหน้าประตูนู่นก็ เป็นเครื่องตอกออโต้ตุ้ม ไฮดรอลิกนะครับผม ตอกอยู่นะครับ หลายคันอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ